ายดีที่วังเวียงตอนนี้บอกคำเยาวังเวียงเนะาะบัตรลุ้นขึ้นยามเศร้าเมื่อนี้บัตรลุ้นขึ้นประมาณห้านวยทุกคนเนาะแต่ว่าบาๆค่าไม่แพนสิพารออันนั้นตลาดเศร้าวังเวียงไปเบิ่งน้ำกันเนาะมาตลาดเศร้าวังเวียงเป็นใจเลยเนาะหลังจากเมื่อวานนี้พาทุกคนรออัน,น,น ตลาดมืดในหนึ่งแล้วเนาะวังเวียงในยามราตรีแล้วเอเอนี่บอลลุนมินซีหน่วยทุกคนเนาะอยู่จอมผู้อันอีกสองหน่วยเดี๋ยวช่วยมันทุกคนได้เบ่งเนาะนีอีกสองหน่วยทุกคนจอมผู้นะคือว่ากำลังขึ้นทุกคนพอบอลลุนเพิ่นจะขึ้นประมาณหกวงเครื่งเนาะตอนนี้ก็หกวงไปสี่สิบนาที คนหนึ่งก็มีค่าใช้จ่ายประมาณ8 0ด0ิหาร้อยดอลลาร์ทุกคนนะขึ้นกับบารุนน้อยบารุนใหญ่บารุนน้อยเพิ่นว่าขึ้นได้ประมาณ<แ>เท่าไหร่ขึ้นได้ประมาณ8คนบ่ทุกคนัว<ม>ใหญ่มันขึ้นได้12คนบ่ค่าใช้ใจ่ายก็บมีประมาณนี้<ม>นี่ก็แมนห้างขายเครื่องอทั่วไปเนะแต่ปัจจุบันนี้ ก็ได้ยับยักมาบางภาคส่วนแล้วเพราะว่าจีนเพิ่นจะเห็ดศูนย์การค้าจากอย่างใส่เนาะรัฐบาลกับจีนจะเปิดสูนการค้าในเมืองวังเวียงเนะ เส้นทางเข้าสู่เดินบินทุกคนโอ้บอลลูนลุกไหมขึ้นทุกคนเป็นหน่วยที่ห้าของืันนี้เนี่ยโอ้โหตันนี้น่ยจะเป็นตัวน้อยทุกคนอืมตัวน้อยประมาณร้อยดอลลาร์บนขึ้นตัวน้อยนะขึ้นตัวใหญ่ลวแมน แปดสิบดอลลาร์เนาะนะตัวแขกคนก็บ,บาไลยไาไหนทุกคนเนาะมันไล่บริษัทมันมีประมาณอ่าสามสี่บริษัทเลยทุกคน,นให้บอลูนอยู่แล้วเนี่ยมีของคนลาวเนี่ยของคนลาวห่วมกับจีนเนี่ยสภาพเดินบินวังเวียงในปัจจุบันนี้ ทุกคนเนี่ยคนจะสร้างกันก็นี่ก็ยังไม่เห็นคนสร้างประเด็นเนาะว่าจะสร้างแต่กันยังไม่เห็นสร้างให้มันเป็นซิมเพิลให้ทุกคนได้เบิ่งก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวสิไปตลาดให้ทุกคนเบิ่งเบิ่งสินค้าในตลาดเป็นยังไงพาเวิร์นกันตอนนี้เวิร์นไปเวิร์นมา บรรยากาศตอนเศร้าๆทุกคนสำรวดเมืองเนาะกระมังขอาไปแล้วเห็นมปีปิงเข้าวปิงน้ำนี่ก็เป็นน้ำสั่งวังเวียงทุกคนเนาะน้ำสั่งเก่า,น,า,น,กานี่นี่ต้นหับสูตลาดกลางคืนเมืองวังเวียงแล้วคำชูเดอร์ Walking Street ในเมกาเดอร์จะอ่านถืออ่านผิด อันนี้ก็สทรนงอิพอมอินฟอร์เมชันเกี่ยวกับทัวร์ใกล้ต่ตางๆบรรยากาศตอนเช้าที่เส้นทางกลางเมืองวางเวียงทุกคนวันนี้ก็อากาศดีเนะอากาศดีวันนี้ การคาเฟ่ยังเกิดขึ้นหลายพอาสมควรในทุกคนแต่ว่าวังเวียนกับก็คือวับเวียงคือเก่าอ,อ,อีกกระหอมธนาคารการค้าเนาะหอมใหญ่ด้วยกันเดี๋ยวพาทุกคนรอตลาดเด้อ น,นีก็วัดกลางสุวรรณารามเนะมืองเมืองเวียงเขาจะเลี้ยวซ้ายไปวัดจุคนเออไปตลาด <c oughs> วงเมี่ยงก็มีสัญลักษณ์ก็คือผาทาั้งหน้าทุกคนเนาะผาใหี้ๆนี่แล้วก็สายน้ำซองจะเป็นห่วงจุ้ยที่ดีไ้แล้วนะถ้าเอาตามลักคิของจีนนะล้าวก็ดีขึ้นกันออมันมันสะดวกสบายเลยมีน้ำมีภูเขามีดินมีอย่างมันก็ ปลูกอย่างก็งามที่อย่างก็ง,ง,กง่ายใช่ไหมเริ่มแรกมอเตอร์คังเลยทุกคนจอดรถฮะอยู่นี่้วเนาะจอดฟ้าทิมม์อยู่นี่ก่อนอผมมีบอลจัดรถทุกคนรถ,รถจักรนะรถใหญ่นี่แห่งแล้วเลยบอต้อง์กาวถึงเนาะ กินตลาดโลโก้ทุกคนตลาดพื้นบ้านอ่าเลาะเบิ่งน้ำกันตอนนี้ก็เวลาประมาณเจ็ดโมงยังห้านาทีทุกคนมี่ก็ห้างขายชิ้นหมูรถจ้างพวกกัจอดฟาดจราจเนาะคือบางคำว่าอะไร บ้านเถื่อน,นชวนกับเป็นเถือนทั้งเถือนเป็นไม้ทั้งรูปเป็นปูนทุกคนนี่มันถ่ายน้อไม้กับตัวแม่นะน้อ้กับตัวแม่นอซอ้อนนอเอ้ยถ่ายมักแดงมักขามปิงข้าว แซนด์วิชขายชาลาเป่าทุกคนทีนี้อาจจะเปิดใหม่ขายเป็ดขายเอ่ยคือว่าก็เป็นว้างการว้างขายแบบพื้นดินทุกคนการว้างขายอยู่พื้นดิน จะเอาตามซับทั่วไปคือตลาดล้มลุกเนาะอะจะบเป็นบเป็นห้างเป็นเกิงต่างๆเนาะนี่ก็เป็นฝาน้ำซองทุกคนลาดินน,น้ำซองไปาย,ยานันนา สินค้าก็ค่อนข้างซ้ำกันหลายทุกคนเนาะเื่องจะอ่าจังไรปิดพื้นที่เมืองน้อยเนาะวัฒน์เสะอสินค้าก็เลยหมุนเวียนกันไส่มาประมาณนี้แหละ่วเทกออ้ยงไปดดูนเรับทาเป็นเงด้เ็นเงินลืนือมอเองเององาง กางตั้งน้ำบางมีที่ไปน้ำวางชาโฟกนี่มากมีจิ๋วทุกอย่างนี่ก็ขายพวกเกี้ยงแทุกคนเนาะพวกเออมีตะโอนฮะกับนี่จะไปซูพูไมาคาเฟ่ทุกคนจะเป็นท้านนั่งดืม่มนั่งลินเนาะนี่เป็นท้านพูไมทุกคนถือว่าคนก็มา หลายพอสมควรนะท่องเที่ยวเฮาอย่างตัวกันตลาดนี้มีนักท่องเที่ยวเหงาเลยทุกคนเพราะว่าตอนโคว COVID ิดเนี่ยมันมีน้อยหลายหลังจากอ่านั่นแหละจังไงหลังจากโควิดแล้วเพื่อนกน็มาขายกันหลายเตือนทุกคน เนกระปุนะาะนั่นล่งเป็นพา้วยคนนั่นล่งเป็นพา ไปที่ในรถใหญ่เลยเนาะขรีดทางดเาอาีกาอาหารและเงินผักน้ำซองวิวเนาะปัจจุบันนี้ก็ปิดไปแล้วบางตัวก็ปิดไปบางตัวยังสืบต่อทุกคน บางทีเขาก็ไบปบถามนําแม่ค้าเลยทุกคนเนาะเนื่องจากเขาบไปซื้ออย่างนั้นเนาะเขาลองสมมุิเขาเป็นแม่ค้าเบ้างเนาะเออและมีคนมาถามเขาเลยบอกซื้อยังงนี่มันก็สิววิทยากะไรหนึ่งเลยฉะนั้นเขาต้องสนใจตัวเด็ดเลวเขาจึงสิถามและและ้วแล้วจึงสิลีนลบน้ำแม่ค้าแบบนั้นนะน,นะมันจึงเสียเวลาเพิ่นให้ลูกค้าลูกขายเป็นกบบีอยู่นะทุกคน แมนหอนยย่าพ่อพาแดงทุกคน,นหลังจากหลังจากสี่สี่ห้าเมื่อก่อนพาทุกคนไปนั่นเนาะไปเบงอ่าหอยย่าพ่อพาแดงที่ทางขึ้นภูผาทุกคนแต่ว่าอันนี้ก็มีย่าพ่อผาแดงด้วยกันทอยู่วังเวียงทุกคนเลยหอยย่าพ่อผาแดง

เป็นบอลแก้บะแก้อย่างของแต่ละคนเนะนี่มันจะเขียนใช่ว่ากฎระเบียบของหอเฉพอาแดงเนาะผู้มาใช้บริการต้องนุง่งเครื่องสุภาพเพียบห้อยนะ่ะยิงตัวได้นุ่งสินทานทรายต้องได้นุ่งทรงขาเงียวจึงเข้าไปในอาคารได้ขอบบงก็จะเป็นประมาณนี้นะคอ่านเบ่งตึมเนะาะผู้ใดเข้ามา พี่บอลนั่งทาเข้าไปในหอทุกคนถามมาสวดในตรงนี้นี่จะเป็นคิวทุกคนเนาะเป็นคิวเป็นจะแจกวัรคิวหรอกว่า,าจะได้คิวหนึ่งคิวสองคิวสามเนาะพรเวลาสิบสองมเพื่อก,กับข้าก็เกินได้ 还好这。 ชิ้นหมูคููคันนา ซอบซื้ออย่างนกันทุกคนนี่ก็อ่ายบรรยากาศทุกคนเด้เบิกน,นะ่ายเรื่อยๆิลยะเลี่ย้านขายภัพกจ็จะหมูบ้านอันนี้จะขายเป็ดเมื่อนี่นะขายบัวหิมะขายมันนี่ยงนึนตงตงนี่ขายเป็ดเนาอ ขายเป็ดขายพับขายนอขายปลาถา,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 ายใจน,นี้นี่มาสี่พัน อ๋ออย่างรคนของสิคมาสี่พัน บริขายเครื่องอกกเธอเรนแตกกับแม่เพื่อนแตกเพือ่อนเธอเอาให้จัไนดน้นนุอ๋อเตกนเะพื่อนนึ่จ้พีกเแม่บออฟแม่ข้านี่ นี uhm. ่กระพักกูดนะทุกคนน้าเขาขายเครื่องจะไหนเขาผมมีเงินน้อยเลยบ่ได้ขายเครื่องายเครื่องอบอบอได้แล้วเอาไปยังเอาไยังนี่กระป๋ข่าวเ้ยฝ่าน้ำซองหมดเลย ก็<ะ>60อันนี้ละสามกล่องสาวกรบโล60ทุกคนปัจจุบันเนี่ยป่าสามกล่องสาวหมกทัวบัหมกแดงครบ ตัวเซอร์วิสนะทุกคนเนาะาอเรับเจ้าขายยู่สเดอนนี้เลยเจ้าขายยู่สเดือนนี้ยี่สเด๋ยวนี้สไปยูอ่างแถวูีดนาหาโอ้อเลยซอกเจ้าอยู่

มัดหวดสาดรหวดนักท่องเที่ยวก็มีอยู่ทุกคนเนาะแต่กับบลาไหลเป็นเดยเนื่องจากมันเป็นช่วงเศร้าดอที่บอกเขาน่าจะไปขึ้นผาน้ำใสหรือว่าขึ้นบาลลูนอย่างจักอย่างเนาะ าะว่าซ่วงเศร้าหลายกับเป็นคนในพื้นที่ทุกคนคนในตัวเมืองนี่แหละนะที่เพื่อนเข้ามาซื้อเครื่องซื้อของหัวเชียงคายนะสี่พันแตยางเดี่ยวขอแหงเหลือเฟือ เนบัวหิมะทุกคนนี่เป็นตลาดเมืองซองด้วยทุกคนตลาดบานบานวังเวียงเมืองวังเวียงเขตเมืองจันทร์อย่างที่นักท่องเที่ยวนีมาซื้อหน่อยทุกคนเนาะ เนื่องจากบ่คอยเว้าจะถ้าไปหลวงพระบางนี่เขาจะห้องออกเร้เลยเลยขบเคี้ยวนะครับโอ้โหได้ยินเสียงบมดแล้วคนเนาะพยายาลเาให้มันแห้ยู่เลยขายไข่เป็ดนะทุกคนขายบักแตงขายกบขายปลาดุก ยังถือคติเก่าอยู่เด็กคนเาขาเขาซื้ออย่างบ่ต้องไปลมเนาะมันบ่คือนไงขายพักขายเงี้ยเป็นประมาณนี้เด็กคนเค,ครื่องกิค่อนข้างแน่นค่อนขอ้างค่อนข้างหลายอยู่ นี่ทุกคนเนาะแต่คือทุกคนเห็นแะไรก็บผมมีอยลางไรเนาะถ้าเอาบปซื้อเครื่องสวยกับชุดไปลมน้อเพิ่นเออคนใจ๋อบางทีพิ่นกจใจ่ให้เนาะอืมเป็นว่าเดี๋ยวพาไปเบิ่งอย่างอื่นอีกทุกคนเนาะติดตามน้องกันพอกันใหม่ในมืออืนอ่นเนาะสำหรับมื้อนี้ก็บผมมีอยังหลายพาเนาะตลาดเซาทีบ้านบางเวียงเมืองเมืองเมือง,งเวียงแคร่เวียงจันทร์เนาะทุกคนอ่ะขอขอบใจ